จะถูกจะแพงนะครับคุยกันวันเสาร์นี้ก็ต้องเสื้อแดงไว้ก่อนนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงของกลิ่นอายเทศกาลตรุษจีนกันอยู่นะครับซึ่งก็ผ่านมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับจริงๆแล้วตรุษจีนเนี่ยที่เขาถือกันเนี่ยจะมีอยู่สามวันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ก็จะเป็นวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะเป็นวันจ่ายนะครับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันไหว้ ส่วนเมื่อวานวันศุกร์ครับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นวันเที่ยวนะครับสำหรับ ปฏิทินของตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคนไทยเชื้อสายจีนหรือจะเป็นคนไทยเชื้อสายไทยเชื้อสายไหนเนี่ยต่างให้ความสำคัญกับวันตรุษจีนไม่น้อยกว่าวันสำคัญอื่นๆเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นวันปีใหม่ของ ชาวจีนคนจีนกันนะครับวันนี้ก็จะพามารู้จักเรื่องราวของวันตรุษจีนสักนิดนึงนะครับก็ไม่มั่นใจว่าเมื่อวานนะฮะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับแต่หลายคนก็ไปเที่ยวกันเนื่องจากว่าเมื่อวานก็ถือว่าเป็นวันหยุดราชการด้วยกับวันศุกร์สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ยก็ทำให้คึกคักไปหน่อยไม่กล้าคึกคักมากนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในติดในเรื่องของโควิด สิบเก้า อยู่นะครับซึ่งก็ทำให้งานตรุษจีนเนี่ยปีนี้อาจจะ ไม่ค่อย อะไรนะคึกคักเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของ ช่วงของโควิดเนี่ยก็ต้องให้ความระมัดระวังในเรื่องของเรื่องนี้อยู่นะครับจึงอาจจะไม่คึกคักเหมือนทุกปีแต่เชื่อได้ว่าภายในบ้านของคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็คงมีการจัดกิจกรรมต่างๆอยู่แล้วนะครับเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องราวสำคัญของชาวจีนในเรื่องของการไหว้บรรพบุรุษที่สำคัญเนี่ยเด็กๆนะฮะเขาจะรอวันนี้มากเลยครับกับการที่จะรับซองแดงๆซองอั่งเปานะครับ และที่สำคัญเนี่ย ก็มันเป็นอะไรที่ทำให้ ญาติพี่น้องเครือญาติมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะวันก่อนที่จะ ขึ้นปีใหม่จีนเนี่ยทุกคนก็จะมานั่งคุยกันทานข้าวทานปลาทำขนมอะไรต่างๆไปด้วยกันนะครับอย่างเช่น ในเรื่องของ ครอบครัวเนี่ยก็จะนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับมาทานอาหารแล้วก็อวยพรปีใหม่กันในช่วงเวลานี้ทุกบ้านจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับพอถึงเที่ยงคืนเนี่ยคนจีนที่อยู่ทางเหนือครับก็จะเริ่มทำเกี๊ยวเกี๊ยวจี่นั่นแหละฮะและคนจีนทางใต้เนี่ยก็จะปั้นลูกอีทำน้ำเชื่อมทำไปชิมไปทานไปครึกครื้นอย่างยิ่งนะครับเพื่อเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนจะต้องตื่นแต่เช้าเยี่ยมเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่ออวยพรปีใหม่กันนะครับ มาดูนิดนึงครับประวัติวันตรุษจีนหรือปีใหม่จีนนะครับตรุษจีนนั้นครับคล้ายคลึงกับวันปีใหม่ในประเทศทางตะวันตกนะครับร่องรอยของประเพณีพิธีกรรมความเป็นมาของการฉลอง ตรุษจีนนั้นมีมานานกว่าร้อยปีมาแล้วนะครับ อาจจะนานมากก็ดีด้วยกันได้นะครับจนไม่สามารถจะย้อนกลับไปดูว่าเริ่มต้นฉลองกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับตรุษจีนนั้นครับเป็นที่รู้จักกันและจำได้ทั่วไปว่าเป็นการฉลองเทศกาลฤดูไม้ผลิและการฉลองเป็นเวลานานถึง สิบห้า วันครับการเตรียมงานฉลองส่วนใหญ่จะเริ่มหนึ่งเดือนก่อนวันตรุษจีนคล้ายกับวันคริสต์มาสของประเทศตะวันตกนั่นแหละครับเมื่อผู้คนเริ่มซื้อของขวัญสิ่งต่างๆเพื่อประดับบ้านเรือนอาหารและเสื้อผ้าการทำความสะอาดครั้งใหญ่ก็เริ่มขึ้นในวันก่อนตรุษจีนครับบ้านเรือนเนี่ยก็จะถูกทำความสะอาดตั้งแต่บนลงบนลงล่างเลยฮะหน้าบ้านยันท้ายบ้านซึ่งหมายถึงการกวาดเอาโชคร้ายสิ่งไม่ดีออกไปประตูหน้าต่างเนี่ยก็จะมีขัดสีฉวีวรรณทาสีใหม่ซึ่งเป็นสีแดงเป็นสียมนะฮะประตูหน้าต่างก็จะถูกประดับประดาด้วยกระดาษที่มีคำอวยพรอย่างเช่นอยู่ดีมีสุขร่ำรวยอายุยืนอะไรประมาณนี้นะครับที่มาของวันตรุษจีนเนี่ย เกิดมาจากการจัดขึ้นนะครับเพื่อตั้งใจที่จะฉลองฤดูใบไม้ผลิเนื่องจากช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้นประเทศจีนปกคลุมไปด้วยหิมะจึงไม่สามารถทำการเกษตรได้เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิจึงจะสามารถเพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูไม้ผลิ ในแต่ละปีเป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีนนะครับ มาดูต่อครับอาหารวันตรุษจีนเนี่ยประเพณีและพิธีกรรมต่างๆนั้นผูกไว้กับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่อาหารไปจนถึงเสื้อผ้าอาหารค่ำนั้นประกอบด้วยอาหารทะเล อาหารนึ่งเช่นขนมจีบซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความหมายต่างๆกันนะครับอาหารอันโอชะอย่างเช่นกุ้งเนี่ยจะหมายถึงชีวิตที่รุ่งเรืองและความสุข เป่าฮือครับเป่าฮือแห้งเนี่ยฮะหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีสลัดปลาสดจะนำมาซึ่งโชคดีจี้ไข่ ผมเทวดานะครับสาหร่ายสาหร่ายดูคล้ายผมเนี่ยแต่กินได้ครับจะนำมาความร่ำรวยมาให้และขนมต้มหมายถึงบรรพชนอวยพรนะครับเสื้อผ้าวันตรุษจีนครับแบบนี้เลยครับการใส่เสื้อผ้าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่เป็นมงคลเป็นการไล่ปีศาจร้ายให้ออกไปและการใส่เสื้อสีดำหรือสีขาวเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ สีเหล่านี้ถือว่าเป็นสีแห่งการไว้ทุกข์หลังจากอาหารค่ำทุกคนในครอบครัวนั่งกันจน จนเช้านะครับเพื่อรอวันใหม่โดยการเล่นเกมเล่นไพ่หรือดูรายการทีวีที่เกี่ยวกับวันตรุษจีนและในวันนี้จะต้องไม่โกรธอิจฉากันนะครับ หรือไม่พอใจกันมีอะไรก็เก็บไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลกับปีที่กำลังจะมาถึงนะครับ อาหารไหว้เจ้าตรุษจีนเนี่ย ในวันฉลองตรุษจีนอาหารจะถูกรับประทานมากกว่าวันอื่นๆในปีอาหารชนิดต่างๆที่ปฏิบัติกันจนเป็นประเพณีจะถูกจัดเตรียมเพื่อญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงนะครับ รวมไว้ถึงคนที่รู้จักได้เสียไปแล้วในวันตรุษครอบครัวของชาวจีนจะทานผักที่เรียกว่า ชัยชัยฮะซึ่งแม้ผักชนิดต่างๆที่นำมาปรุงเนี่ยจะเป็นเพียงรากหรือผักที่มีลักษณะเป็นเส้นใหญ่หลายคนก็เชื่อว่าผักต่างๆมีความหมายที่เป็นมงคลในตัวของผักเหล่านั้นนะครับเช่นครับเม็ดบัวเนี่ยมีความหมายถึงการมีลูกหลานที่เป็นชายเกาลัดนะฮะมีความหมายถึงเงินสาหร่ายดำ คำของสาหร่ายเสียงคล้ายว่าความร่ำรวยนะครับเต้าหู้หมักที่ทำจากถั่วแห้ง คำของมันเนี่ยออกเสียงคล้ายเต็มไปด้วยความร่ำรวย และความสุขหน่อไม้ครับคำของมันออกเสียงคล้ายคำอวยพรให้ทุกอย่างเต็มไปด้วยความสุข เต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วสดนั้น จะไม่นำมารวมกับอาหารในวันนี้เนื่องจากสีขาวซึ่งเป็นสีแห่งโชคร้ายสำหรับปีใหม่ และหมายถึงการไว้ทุกข์ปลาทั้งตัวครับเป็นตัวแทนแห่งการอยู่ร่วมกันและความอุดมสมบูรณ์ไก่เนี่ยสำหรับความเจริญก้าวหน้าซึ่งไก่นั้นจะต้องยังมีหัวครับหางและเท้าอยู่เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์เส้นหมี่ครับไม่ควรตัดเนื่องจากหมายถึงชีวิตที่ยืนยาวเพราะนั้นต้องหาเส้นหมี่ที่ยาวๆนะฮะ ในทางตอนใต้ของจีนนะครับอาหารที่นิยมที่สุดและทานมากสุดได้แก่ข้าวเหนียวหวานนึ่งบ้าจ่างหวานซึ่งถือเป็นอาหารอันโอชะส่วนทางเหนือได้แก่หมั่นโถและติ่มซำเป็นอาหารนิยมนะครับคุณคุณเคยทานไหมอาหารเหล่านี้หมั่นโถเนี่ยเราคงจะเคยได้ยินจากภาพยนตร์จีนบ่อยๆนะฮะ <laughs> อ้าวเอาเอาเอาอะไรนะเสี่ยวเอ้อขอหมั่นโถหนึ่งถ้วยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอหมั่นโถหนึ่งลูกอะไรประมาณนี้นะ อาหารจำนวนมากครับจะมีมากเป็นพิเศษสำหรับวันตรุษจีนของครอบครัวชาวจีนนะครับเพราะจะถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์และก็ร่ำรวยของของบ้านนะครับ ความเชื่อครับในในเรื่องของโชคลางในวันตรุษจีนเนี่ยทุกคนนะครับเขาจะไม่พูดคำหยาบคายซึ่งกันและกัน และก็ความหมายก็คือ เป็นวันที่จะต้อง ทุกคนเนี่ย จะต้องพูดจาแต่แบบสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ ความหมายและเป็นในและคำว่าสี่เนี่ยซึ่งออกเสียงคล้ายความตายก็จะต้องไม่พูดออกมานะครับต้องไม่มีการพูดถึงความตายหรือการใกล้ตายและเรื่องผีสาง เป็นเรื่องที่ต้องห้ามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในปีเก่าๆก็จะไม่เอามาพูดถึงเช่นกันครับ ซึ่งการพูดควรมีแต่เรื่องอนาคตและทุกอย่างที่เป็นการเชิงสร้างสรรค์เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่กับปีใหม่ที่ดีของ ชาวจีนนั่นเองนะครับ หากร้องไห้ในวันปีใหม่ ก็จะมีเรื่องเสียใจไปตลอดปีนะครับดังนั้นแม้แต่เด็กดื้อที่ที่ปฏิบัติตัวไม่ดีผู้ใหญ่ก็จะทนนะไม่ทนด่าและจะไม่ตีเพื่อเพื่อจะได้เด็กจะได้ไม่ร้อง การแต่งกายและความสะอาดนะครับในวันตรุษจีนเราไม่ควรสระผมเพราะนั่นจะหมายถึงเราชะล้างความโชคดีเราออกไปเสื้อผ้าสีแดงเป็นสีที่นิยมสวมใส่ช่วงเทศกาลสีแดงถือเป็นสีสว่างสีแห่งความสุขซึ่งจะนำมาความสว่างและเจิดจ้ามาให้แก่ผู้สวมใส่เชื่อกันว่าอารมณ์และการปฏิบัติตนในวันปีใหม่จะส่งให้มีผลดีหรือผลร้ายได้ตลอดทั้งปีเด็กๆและคนโสดเพื่อรวมไปถึงญาติใกล้ชิดจะได้อั่งเปาซึ่งเป็นซองสีแดงใส่ด้วยธนบัตรใหม่ๆเพื่อความโชคดีทั้งปีเลยนะครับ วันตรุษจีนกับความเชื่ออื่นๆนะครับสำหรับคนที่เชื่อโชคลางมากๆเนี่ยก่อนออกจากบ้านเพื่อไปเยี่ยมเยียนเพื่อนหรือญาติอาจจะมีการเชิญซินแสเพื่อหา ฤกษ์ที่เหมาะสมในการออกจากบ้านและทางที่จะไปเพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับ บุคคลแรกพบบุคคลที่แรกพบและคำพูดที่ได้ยินคำแรกของปีก็มีความหมายสำคัญมากครับก็ถือว่าจะส่งให้มีผลได้ตลอดทั้งปีการได้ยิน นกร้องเพลงหรือเห็นนกสีแดงหรือนกนางแอ่นถือเป็นโชคดีมากๆครับ การเข้าไปหาใครในห้องนอนในวันตรุษจีนครับการเข้าห้องนอนผู้อื่นในวันตรุษจีนถือเป็นโชคร้ายมากดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือคนปกติต้องแต่งตัวออกมาจาก ห้องตัวเองแล้วก็มานั่งในห้องรับแขกครับ ไม่ควรใช้มีดหรือกรรไกรในวันตรุษจีนนะครับเพราะชาวจีนเชื่อว่าจะเป็นการตัดโชคดีครับทุกวันนี้ ไม่ใช่ชาวจีนทุกคนแต่ยังเชื่อตามและเชื่อที่มีมาแต่ทุกคนก็ยังคงยึดถือและปฏิบัติตามเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเปรียบเสมือนวัฒนธรรมประเพณีโดยที่ชาวจีนตระหนักดีว่าการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมมาตั้งแต่เก่าก่อนเป็นการแสดงถึงความเป็นครอบครัวและก็เป็นเอกลักษณ์ของตนนะครับ มาพูดถึงมั่งสิ่งที่หลายคนชอบชอบมากคืออั่งเปาครับอั่งเปาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนทราบดีในวันตรุษจีนคืออั่งเปาสีแดงโดยมีธรรมเนียมคือผู้ใหญ่ที่ผ่านการแต่งงานมาและมีงานทำมีรายได้แล้วเนี่ยจะมอบซองสีแดงที่มีเงินอยู่ข้างในครับมากมากน้อยบ้างแล้วแต่สถานะทางการเงินแต่ส่วนใหญ่เขาจะให้กันเยอะเป็นฟ่อนๆเลยนะครับให้กับเด็กๆครับที่มีอายุต่ำกว่าหรือยังไม่ได้ทำงานพร้อมกล่าวสวัสดีปีใหม่ซึ่งสีแดงของอั่งเปานั้นหมายถึงโชคดีและเงินที่ใส่ในซองอั่งเปานั้นมักจะมีจำนวนเป็นเลขนำโชคของจีนนั่นคือ เลขแปดครับ แปดร้อย แปดพัน แปดแสน แปดล้าน แปดสิบล้าน แปดร้อยล้านก็แล้วแต่จะใส่ให้นะครับ สิบห้าวันแรกของการฉลองตรุษจีนเนี่ยมีข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับวันแรกของปีใหม่ครับเป็นเป็นการต้อนรับเทวดาแห่งสวรรค์และโลกหลายคนก็ทานเนื้อในวันนี้ด้วยความเชื่อที่ว่าจะเป็นการต่ออายุและนำมาซึ่งความสุข ในชีวิตให้กับตนครับวันที่สองครับชาวจีนจะไหว้บรรพชนและเทวดาทั้งหลายและจะดีเป็นพิเศษกับสุนัขเลี้ยงดูให้ข้าว อาบน้ำให้แก่ ให้สุนัขนะครับ ด้วยเชื่อว่าวันที่สองเนี่ยเป็นวันที่สุนัขเกิดครับ วันที่สามและสี่เป็นวันของบุตรเขย ที่จะต้องทำความเคารพแก่พ่อตาแม่ยายของตน วันที่ห้าเรียกว่าภูวูครับ ซึ่งวันนี้ทุกคนจะอยู่กับบ้านเพื่อต้อนรับการมาเยือนของเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ในวันนี้จะไม่มีใครไปเยี่ยมใคร เพราะถือว่าเป็นการนำโชคร้ายมาแก่ทั้งสองฝ่ายครับ วันที่หก ถึงสิบเนี่ย ชาวจีนจะเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของครอบครัวและไปวัดไปวา สวดมนต์เพื่อความร่ำรวยและความสุขครับ วันที่เจ็ดของตรุษจีนเป็นวันที่ชาวนานำเอาผลผลิตของตนออกมา ชาวนาเหล่านี้จะทำ น้ำที่ทำมาจากผัก เจ็ดชนิดครับ เพื่อฉลองวันนี้ วันที่เจ็ดถือเป็นวันเกิดของมนุษย์ ในวันนี้อาหารจะเป็นหมี่ซั่วกินเพื่อชีวิตที่ยาวนานและปลาดิบเพื่อความสำเร็จครับ วันที่แปดครับ ชาวฟูเจียนจะมีการทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวอีกครั้ง และไม่ถึงเวลาเที่ยงคืนทุกคนจะสวดมนต์ขอพรจากเทียนกง เทพแห่งสวรรค์ครับ วันที่เก้าจะสวดมนต์ไหว้และถวาย อาหารแก่เง็กเซียงฮ่องเต้ วันที่สิบถึงวันที่สิบสองเป็นวันของเพื่อนและญาติๆซึ่งควรเชื้อเชิญมาทานอาหารเย็นและหลังจากที่ทำอาหารที่อุดมไปด้วยความมัน วันที่สิบสามถือเป็นวันที่เราควรทานข้าวธรรมดากับผักดองกิมกิถือเป็นการชำระร่างกาย วันที่สิบสี่ครับความเป็นวันที่เตรียมงานฉลองโคมไฟซึ่งจะมีขึ้นในคืนของวันที่สิบห้าแห่งการฉลองตรุษจีนนะครับ เอาละคือเป็นเรื่องราวของ ของตรุษจีนนะครับ ประวัติความเป็นมาข้อปฏิบัติต่างๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาถือปฏิบัติกันมา ฟังไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไรครับ เราก็สามารถจะฟังใหม่ซ้ำๆซากๆได้หลายรอบนะครับ เราไม่ได้ห้ามมาว่าคุณฟังซ้ำไม่ได้นะฮะ คุณฟังซ้ำมากเท่าไหร่ก็คุณก็จะยิ่งรู้มากเท่านั้นนะครับ เอาละเอาเป็นว่า เรื่องเล่าเช้าวันเสาร์นี้นะครับ ก็คงจะทุกคนมีความสุขครับในช่วงของเทศกาลวันตรุษจีน และวันมะรืนนี้ก็คงจะเป็นเทศกาลของวาเลนไทน์นะครับ ความรักความโชคดีเนี่ยก็จงบังเกิดแก่ทุกท่านครับ ในช่วงปีของพศนี้นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโควิดก็คงจะจากไปในปีนี้ ความร่ำรวยความสุข และก็ความมีชีวิตชีวาของชีวิตของเราที่จะไปไหนเสรีอิสระภาพโดยไม่ต้องกลัวโควิด ก็คงจะบังเกิดขึ้นในปีนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขมากๆครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ สวัสดีครับ